ต กรีดบาดหวั่น เสียงมัน ข่มค่า น่าสยองเสียงสวบสาบคมดาบเชือดเลือดไหลนอง เสียงกรีดร้องสะท้านจิตสะกิดใจ เสียงสัพเพสัตตา พาให้คิด ว่าชีวิตนี้มีค่ากว่าสิ่งไหน อเวลาอย่ามีเวรอย่าเป็นภัย ชีวิตใครใครก็หวงอย่าล่วงเกิน ท่องสัพเพ สัตตา มาแต่ไหน ยังเข้าใจในเนื้อแท้ แค่ผิวเผิน ยังฆ่าบ้างกินบ้างอย่างเพลิดเพลิน ยังใช้เงินซื้อชีวิตอนิจจา ชาติเกิดกายมาใช้กรรม ที่ทำไว้ เป็นเป็ดไก่เป็นกุ้งปูเป็นหมูหมา ตามเหตุต้นผลกรรมที่ทำมา มิใช่ฟ้าประทานไว้ให้เรากิน มีปัญญาแต่ไฉน จึงไม่คิด เอาชีวิตถูกข่มค่าแลกทรัพย์สิน เสียงกรีดร้องก่อนตายใครได้ยิน น้ำตาลินเมื่อถูกเชือดเลือดกระเซ็น พูดว่าเขาเกิดมา เป็นอาหารเขาลนลานหนีตายทำไมเห็น เขาจนใจสู้ไม่ได้เพียงไม่เป็น ช่างเลือดเย็นคมค่า ไม่ปานี มีพืชผักมากมาย นับไม่หมดทุกกินโลดสดใส หลากหลายสี ธรรมชาติจัดวางไว้ อย่างดีดี สัตว์วิ่งหนี พืชเต็มใจ ให้กินมัน เพราะเรากินเขาจึงฆ่า เอามาขายเราสบายแต่สัตว์โลกต้องโศกฉัน ท่องสัพเพสัตตามาทุกวัน เมตตากันโปรดอย่าฆ่าและอย่ากิน นี่แหละค่ะ